สวัสดีครับพบกับผม Mister Jeff ห่างหายไปนานนะครับสำหรับเอ่อ ROM เพราะว่าผมได้ทำการอ่าฟาร์ม job ตัววาตารุนะครับ ครบ แปดสิบ เรียบร้อย วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ ขึ้นคลาสสีของอาชีพวาตารุนะครับ นี่ ก็คือเป็น Dragon King ไป ขั้นแรกนะครับก็ เมื่อ job แปดสิบ แล้วนะครับ ก็มาทำการคุย quest กับแมวตัวนี้ อืม เขาให้เลือกกันเนี่ยเมื่อเจ้าเผชิญหน้ากับ Shadow ขนาดใหญ่ เจ้าต้องเป็นฝุ่นผงหรือก้อนหินที่กลิ้งไปกลิ้งมา อ่ะ เอาเป็นก้อนหินแล้วกัน ถูกไหมเนี่ย อ่ะคุยกับนก อืมอ้าวพาไปไหน ว้าวมาที่ Water Tempest Underwater Tempest มาที่แท่นบูชา เฮ้ย นั่นมันคืออะไร มันคืออะไร มันคือดาบใช่ไหม อ้าวดาบหายไปไหน อ๋ออยู่นี่ ไอซอส เลดิก ทำการแปลงร่าง ปึ๊บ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  หายทั้งตี้ รับไอซอส อ่ากดแล้ว อ่ามาที่ แมปจูโน่ภูเขาไฟเหรอ คุยกับเป็ดอีกว่าไปไหน อ๋อมาตรงนี้ วิ่ง โอ้ได้อยู่ไกลอยู่ สไลด์ไป แน่ยังมาตีอีก เอาติดอีก มามาถึงแล้ว ว้าวดาบไฟ ยังไงต่อครับ ทำการวางดาบแห่งฮุกก้าอ่ะกดวางดาบ โอ้ดาบสามเล่ม ฟิวชั่นกัน King Sword นำ King Sword ไปก็คือกดกดเก็บดาบใช่ไหม เอากลับ อู้ มีจอมมารขึ้นมาด้วย ยังไง เอ้า เลือดหาย โซละคามิมารุ อะไรเนี่ย คามิมารุ แปลงร่าง ว้าว รวมร่างก็มา เอาก็แปลงร่างแล้วนี่ อะยังไงเนี่ย งงซะแล้ว เอาตายเฉย ยังไง เอาวาร์ปมาแมปไหนเนี่ย คุยกับเป็ดต่อ สรุปให้ผมทำอะไรเนี่ย เสียใจ เก่งจริงๆ เอ้า เมื่อกี้กูแพ้ มาเก่งเฉย ยังไง เจอกันอีกแล้ว อ่ะจบเรื่องนี้ อ่ะ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ อุ้ย กดผิด ขอโทษครับ อุ้ย เรียกนกอะไรมาไม่รู้ แล้วก็รวบรวม เอานกตาย ยังไงต่อ อ๋อ มาคุย คุยอะไร อ๋อ เก็บนี้ ฟื้นคืนชีพ ยังไงต่อ ยังไงต่อ อ้าว เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างแล้ว ยังไง ประสาน ประสานอีก ปลดปล่อย ว้าว เฮ้ยอะ ว้าว เราได้หุ่นตัวใหม่ซะแล้ว อย่างเท่ ก็เท่เลย ปั๊บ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  นี่ อย่างเท่ ฟึบ แคปหน้าจอหน่อย อ้าว แคปไม่ทัน ผมขอโทษครับ จะทำปกคลิปซะหน่อย เช็ดเค คาซีแล้ว ยังไงต่อ อ่ะ มาคุย อันนี้รวบรวม ชุบชีวิตเป็ดน้อย ผู้อาภัพ อยู่ดีก็เดิน อยู่ดีก็โดนจอมมารเฉย ได้คิงซอด ว้าว แค่นี้ใช่ไหม กดฟังสมุดไปเลย ของหลุดหมดไม่เป็นไร เดี๋ยววาร์ปกลับได้ อ่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่ออาชีพวาตารุถึงคลาสสี่แล้วนะครับ จะทำการปลดชุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยไปรับที่พอนเทล่า อ่า เซาเกตนะครับ เซาเกตหรือเวสเกตนะ เอ่อ พอนเทล่าล่างอะครับ เดี๋ยวขอดูกัน อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หุ่นก็ อันนี้คือตัวเก่านะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่อีกทีนะครับ ก็คือเป็น Dragon Knight นะครับ อ่ะแหลกเฉย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไปที่ skill อ้าว ไม่เป็นเงี้ย โอ้เกมดีที่คุณค่า อ่ะ เอางี้ก็ได้ เดี๋ยว ไปรับของก่อนแล้วกัน งง เดี๋ยวค่อยตัดภาพเอา เอารับกิจกรรมก่อน นี่นะครับ เมื่อ วาตารุถึงคลาสสี่แล้วนะครับ ก็มาทำการรับของกิจกรรมที่ตัวนี้ ไม่ใช่มังกรทองนะครับ คือเป็ดน้อยตัวนี้ อ้าว ทำไมไม่คุยกับมังกร ไอ้เป็ดน้อยเล่า ไปคุยกับมังกรทำไม เป็ดเจ้ามีตัวตนหรือไม่ อ่า คุยได้ละ กดใช่ ฉันทำเฟิร์มเสร็จแล้ว จัดไป พับพับอุ่นใจมาก เจ้าต้องเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ นี่นะครับ ก็คือทำการปลดชุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ซึ่งผมสุ่มได้จากกาชาเมืองแล้ว กดฝากป้าย แล้วก็ รูน S ดาว ห้าเม็ด อืม ปั๊บ หนึ่ง สอง ตึ๊บ อือหือ อืม ทำไมได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ยังดี มีรูนประจำอาชีพอันหนึ่ง อ้าว ทำไมมันเมเมนูค้างเฉย มา เมื่อเราทำการรับ quest กิจกรรมเจ้าเป็ดน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ทำการ รับชุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ มา เรามาดู skill คลาสสี่กันเลยดีกว่า เดี๋ยว รีวิวไปเลย แต่รีวิวไม่ละเอียดนะครับ จะเป็นรีวิวคร่าวๆ มาดู skill คลาสสี่กันเลยนะครับ อืม อันนี้ก็คือ Phoenix Dragon อ่า อัพไปก่อน ซูมหน่อยดิ อัพยาวๆ ทำไมกดอัพไม่โดน เก้า เก้า ห้า อัพ อ๋อ เมื่อใช้ skill วาตาลุแปลงร่างเป็นหุ่น กดไป กดบวก skill บวก skill อันนี้ เพิ่ม damage เมื่อใช้ skill จะแปลงร่างเป็น Dragon King มารุ Dragon King มารุ อ๋อ ต้องอัพ skill นี้ก่อน ถึงจะแปลงร่างเป็นอีกแบบนึงได้ โอเค อันนี้ใช้ skill Manic Wave ทำให้ศัตรูติดใบ ว้าว มีอะไรอีก อันนี้ Dragon King Form ในฐานะ Overload เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ damage ทุกๆจะลด เอช พี เมื่อ เอช พี ว่าจะยกเลิกสกิล อัพให้ครบ ไม่เป็นไร เรามีแต้มเป็นแสน <coughs> อันนี้ Reset อ๋อ จะลบล้างเอฟเฟกต์บนตัวทั้งหมด แล้วก็ Recover หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทำอะไร ฟื้นฟู หนึ่งร้อย Max เอช พี ลดเวลา boost ลง หก วิ นี่ one hit ที่อัปเกรดมาจากสกิลคลาสสามนะครับ อบอกเลยอันนี้เด็ดมาก เด็ดเด็ดเด็ดอ่ะ ดูดิ อัพครบปะจัง กด ใช้ไปแค่แสนกว่า rune เองเนาะ มา ดูสกิลกัน สกิลอันนี้พีนิก อ่า สกิลอันนี้ เมื่อขี่ Dragon King มารูโจมตีไปยังเป้าหมาย อ๋อ ระเบิดหุ่น อันนี้ Dragon King มามารุ slash สร้าง Energy อ๋อ เพิ่ม Def และ M Def เพิ่มเกราะเหรอ ต้านทานตีต้านทานตีระยะไกลด้วย ว้าว อืม Eagle Wave แล้วก็ใช้โจมตี อ๋อ ทำให้ศัตรูติดใบ้และไม่สามารถล้างสถานะได้ อันนี้ Refresh Cooldown และ Delay มีอะไรอีก Dragon King Form สกิลเยอะนะเนี่ย ไม่เป็นไร เรามีช่องเยอะ อ่า อันนี้ one hit อันนี้ reset โอเค นะ ก็มีเพิ่มมาใหม่เจ็ดสกิลเนาะ นี่เลย มา อันดับแรก เราต้องเปลี่ยนเป็น King Form ก่อน อันนี้คือฟอร์มปกตินะครับ มา เปลี่ยนเป็น King Form นี่ก็คือให้มาที่สกิล แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนเห็นไหม จะมีเป็นตัว King Form ตัวนี้ กดเลือกเรียบร้อยนะครับ King Form ออกมา ในอย่างเท่ ผมนี่ชอบมากเลย King Form มาดูสกิลแรก ไปอ้าวอ๋อ มีอันนี้มา ตืด อ๋อ ปล่อยลำแสง อืม ทำให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดสถานะแข็ง สามวิ อืม จะไม่สามารถเดินได้ อ๋อ โอเค มา skill สอง skill นี้ Dragon King อืม อ๋อ ระเบิดหุ่น นี่กดปุ๊บ พร้อมไป ว้าว ล้านแปด แรง ต้องแปลงร่างอีก อืม ก็คือการเสียร่างหุ่นไปเลย อันนี้นะครับ ถามว่า <laughs> ล้านกว่านี่ก็คือผมไม่มีของเลย นะครับ อ่ะ นี่ไม่มีของเลย อันนี้สร้าง energy อ๋อ คือสร้างโล่บาเรีย นี่กันระยะไกลด้วยนะครับ บวกเกาะด้วยใช่ไหม อ่า ใช่ บวกเกาะ สามร้อย เพื่อนด้วย เพื่อนก็ได้ ทั้งเดฟและ เอ็ม เดฟ อืม อันนี้มา Eagle Wave ยั่วยุเหรอ อ๋อ ทำใบ อ๋อ ทำให้ศัตรูติดใบ เก้าวิ อืม ล้างบัฟ เจ็ดอย่าง ว้าว อันนี้ก็ รีเซ็ต อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ไอ้อันนี้ ต้องเป็นอันนี้ก่อน ปั๊บ นี่ รีเซ็ต แล้วก็ Dragon King Form ทำอะไรได้ ทำอะไรวะ สุสถานะฮะ Overload อ๋อ ลด Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage อืม โอเค ต่อมา skill นี้ ล้างเอฟเฟกต์ก่อน แล้วก็เพิ่มเลือด ไหน โอ้ สองแสน ใช่ไหมเนี่ย ผมมองผิดไหม ขออีกรอบ อ๋อ เดี๋ยวลอง reset cooldown โอ้ย ติดอีก อืม ยังเยอะจริง เยอะจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวลอง skill นี้ก่อน อ่า เดี๋ยว มันจะถึงแล้ว ตอนแรกจะเอา skill one hit ก่อน ปั๊บ ปั๊บ สองแสนสองหมื่น ว้าว เยอะ ยังเยอะจริง แต่เราจะเสียร่างหุ่นนะครับ ต้องคอยแปลงร่างตลอด มา skill ที่อัปเกรด เดี๋ยว อ๋อ ต่างแค่มีปีกเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆมาเปรียบเทียบกันเลย อันนี้เพิ่มอันนี้เข้าไป มา skill ปกติก่อน ปรับหกแสนเจ็ดนะครับ มา เดี๋ยวเราลองดู เมื่อกี้หกแสนเจ็ดเนาะคร่าวๆพอ อันนี้ไม่ได้ buff อะไรเลยนะครับ ก็คือแปลงร่างแล้วหวดเลย มา buff ขึ้นมาหน่อย ปั๊บแปดแสนเก้าเกือบเก้าแสนหกแสนเจ็ดแปดแสนเก้าว้าว ต่างกันสองแสนกว่าเลยนะครับ อ่ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวอาชีพวาตารุคลาสสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นตัวนี้นะครับ เป็นตัวหลักนะครับในช่อง ถ้าชอบใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถาม คอมเมนต์ไว้ใน YouTube ได้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Yeah.